ถ้าลูกค้าไม่กล้าทดลองสินค้าคุณ คุณจะปิดการขายยังไงครับ คุณครับหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคุณนำสินค้าไปเสนอให้กับลูกค้า แต่ลูกค้าไม่กล้าแม้แต่จะลองครับ ลูกค้าไม่กล้าซื้อลองครับ สินค้านี้เป็นสินค้าใหม่ สินค้านี้เป็นสินค้าของบริษัทใหม่ สินค้านี้ปกติเขาซื้อของผลิตจากประเทศนี้ นี่เป็นสินค้าที่ผลิตมาจากอีกประเทศหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเขาดูแล้ว ไม่กล้าที่จะลอง คุณจะปิดการขายทำให้ลูกค้าซื้อลองได้ยังไงครับ คุณต้องเข้าใจนะครับว่าสาเหตุที่เขาไม่กล้าลองมันเกิดจากอะไรหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่พื้นฐานคือขี้กลัวอยู่แล้ว ไม่กล้าลองอยู่แล้วสองคืออาจจะเป็นมีประสบการณ์ที่ไม่ดี เช่นเคยลองใช้ เครื่องจักรจากประเทศนี้แล้วทำให้เครื่องจักรหรือรายการผลิตเสียไปเลย แทนที่มันจะดีขึ้นมันกลับเสียแล้วเขาก็โดนว่าโดนด่า หรือเขาเคยใช้แล้วเคยใช้ครีมแปลกๆแล้วทำให้หน้าเขาพังแบบนี้ก็คือเกิดประสบการณ์ไม่ดี ถ้าคุณเจออย่างนี้ทำยังไงครับ ใช้เทคนิค feel felt found ครับนั่นคือคุณบอกเลยครับว่าคุณลูกค้าครับเป็นเรื่องปกติเลยครับที่พอคุณลูกค้าเจอของใหม่เจอยี่ห้อใหม่แล้วก็ไม่อยากลอง คุณลูกค้าเชื่อไหมว่ามีลูกค้าประจำผมปัจจุบันนี้หลายคนเลยนะตอนแรกกังวลแบบนี้เลย กังวลว่าใช้แล้วมันจะ work ไหมใช้แล้วน่าจะพังหรือเปล่า แต่เชื่อไหมหลังจากที่เขาเปิดใจลองแล้วเนี่ยปรากฏว่า เขาชอบมากแล้วมัน work กว่ายี่ห้อเดิม นอกจากมันจะประหยัดแล้ว มันยังช่วยทำให้หน้าเขาเนียนได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปไหนมีแต่คนชอบถามว่าใช้อะไรไปใช้ครีมแพงๆเหรอจริงแล้วใช้แค่ครีมไม่กี่บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้กลายเป็นลูกค้าประจำนอกจากจะซื้อไปใช้แล้วยังซื้อให้คุณแม่ใช้ด้วย เห็นไหมครับ เทคนิคคือ บอกว่าความกังวลเขาไม่ผิดนะ เคยมีคนกังวลแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็พอมีคนกังวลแบบนี้เสร็จปุ๊บ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเขาได้ทดลองใช้ แล้วผลจากที่การทดลองใช้คืออะไร เห็นไหมครับ ใช้ feel felt found วิธีการนี้จะทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับถ้าคุณอยากรู้เทคนิคการปิดการขายเพิ่มเติม คุณสามารถไปดูที่หนังสือ รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างซึ่งผมสรุปการปิดการขายหลักๆเอาไว้นะครับ แล้วเราก็มีคลิปวิดีโอตอนเช้าทุกวันที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจคุณสามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วก็จะมีคลิป ตอน เจ็ดโมงครึ่งสอนเรื่องของการปิดการขาย สอนเรื่องของการตลาด สอนเรื่องของการทำธุรกิจครับ ทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณสามารถ add ที่ แอส ไอ Bank Supakit ครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณแล้วคุณจะไม่พลาด สักบทเรียนความรู้ครับ